สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้โห ตลาดทองคำนี้เปิดสัปดาห์มาร้อนแรงจริง ๆ ครับ Spot Gold เปิดมาแถวๆ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ แต่ว่าดีดขึ้นไปแรงมากแตะถึง สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เหรียญ ดูเหมือนว่าบรรยากาศกระทิงหรือ bullish นี่กลับมาชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เปิดมานี่คึกคักมากจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เรามีประเด็นสำคัญหลายอย่างเลยที่ต้องมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ ของกองทุน SPDR Gold Trust
อือหือ อันนี้เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ใช่ครับ กองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย การซื้อขายของเขานี่เอ่อนักลงทุนจับตากันตลอด เพราะมันเหมือนเป็นตัวแทนความเชื่อมั่นของรายใหญ่ ๆ สถาบันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องที่ต้องจับตาคืนนี้เลย คือถ้อยแถลงจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายคน อันนี้ก็สำคัญ
สำคัญมากค่ะ อาจจะส่งผลต่อตลาดได้เลย
ครับ และแน่นอนสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่า จากข้อมูลทั้งหมดเนี้ยกลยุทธ์ลงทุนทองคำทั้งทองนอกทองไทย ควรจะเป็นยังไงกันดี
ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจสัญญาณสำคัญสำคัญเหล่านี้แหละครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับใช้กับการลงทุนของเราได้ เอาละครับ เริ่มกันที่ข่าวใหญ่สุดที่ส่งผลต่อราคาเช้านี้เลยนะครับ การเข้าซื้อทองคำล็อตใหญ่ของ SPDR เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง
ข้อมูลออกมาแล้วนะคะว่า SPDR เนี่ยซื้อเพิ่มเข้ามาถึง สิบแปดจุดเก้า ตัน
โอ้โห สิบแปดจุดเก้า ตัน
ค่ะ ถือว่าเยอะมาก ๆ นะคะ เป็นการซื้อเข้าครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือนเลย ทำให้ตอนนี้ยอดถือครองรวมของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าหก ตันแล้วค่ะ
เกือบพันตันแล้วนะครับนั่น
ใกล้มาก ๆ ค่ะ คือการเคลื่อนไหวแบบนี้จากผู้เล่นรายใหญ่นะคะ มันไม่ใช่แค่สัญญาณซื้อธรรมดา แต่มันสะท้อนความเชื่อมั่นที่บอกว่าแข็งแกร่งมาก ๆ ต่อแนวโน้มขาขึ้นของทองคำในระยะต่อไปเลยค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยที่หนุนราคาเช้านี้ขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ การซื้อหนักขนาดนี้ มันพอจะตีความได้ไหมครับว่า เอ๊ะ หรือว่านักลงทุนสถาบันเขาเริ่มมองข้าม ความผันผวนระยะสั้นๆ จากเรื่องเฟดคืนนี้ไปแล้ว หรือว่าเขามองยาวไปถึงแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง หรือแค่อยากจะกระจายความเสี่ยงเฉยๆครับ
อืม ดิฉันว่าก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นการมองว่าปัจจัยพื้นฐานระยะยาวของทองคำเนี่ยยังไงก็ยังดูดี โดยเฉพาะเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยทั่วโลกนะคะ ที่เอ่อก็น่าจะยังอยู่ในระดับต่ำหรืออาจจะมีการปรับลดลงอีกในอนาคต
ครับ
หรืออาจจะมองว่าความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างเรื่องความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่มีข่าวออกมาช่วงสุดสัปดาห์จากรัฐมนตรีคลังเขานะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่
อ๋อ ครับครับ
การซื้อล็อตใหญ่นี้ก็เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่แบบชัดเจนมากๆค่ะว่าพวกเขามองบวกกับทองคำนะ
เข้าใจครับ คือถึงแม้ SPDR จะส่งสัญญาณบวกมาแรงขนาดนี้ แต่คืนนี้อย่างที่บอกไปก็มีอีเวนต์สำคัญที่อาจจะสร้างความผันผวนได้เหมือนกัน ก็คือถ้อยแถลงจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายคน
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ตลาดรอฟังกันอยู่เลยว่าท่าทีของเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆ เนี่ยจะออกมาในทิศทางเดียวกับท่านประธานเฟดเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเปล่า ที่ตอนนั้นส่งสัญญาณค่อนข้างเอ่อผ่อนคลายหรือที่เรียกว่า dovish นะคะ
ครับคำว่า dovish นี่คือยังไงนะครับ ทวนอีกที
ก็คือแนวโน้มที่จะไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะคะ หรืออาจจะส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยในอนาคตได้ ซึ่งปกติแล้วถ้าเฟดมีท่าทีแบบนี้นะคะ มันจะเป็นผลดีกับทองคำเพราะมันทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำซึ่งมันไม่มีดอกเบี้ยเนาะ มันลดลงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นที่มีดอกเบี้ยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ
แต่ว่าถ้าคืนนี้เกิดมีเสียงออกมาในเชิงแข็งกร้าว หรือที่เรียกว่า hawkish มากกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ เช่น อาจจะยังแสดงความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะกลับมากดดันให้ราคาทองคำเอ่อมีย่อตัวลงมาได้เหมือนกันในระยะสั้น ๆ
อืม ครับ ก็คือตอนนี้มีทั้งแรงหนุนจากฝั่งสถาบันที่ซื้อหนัก กับความเสี่ยงจากท่าทีของธนาคารกลางคืนนี้ที่ต้องรอดู ทีนี้นอกจากปัจจัยพื้นฐานพวกนี้แล้ว ถ้าเรามาดูสัญญาณทางเทคนิคบ้างล่ะครับ ตอนนี้กราฟมันบอกอะไรเราเพิ่มเติมบ้างครับ
ค่ะ สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้ก็ถือว่าดูดีขึ้นมากเลยนะคะ การที่ Spot Gold สามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ระดับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ขึ้นมาได้เนี่ย อันนี้ถือเป็นสัญญาณบวกที่เอ่อค่อนข้างแข็งแกร่งเลยค่ะ
ครับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด นี่คือแนวที่เคยติดติดๆอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้พยายามจะผ่านแต่ก็ยังไม่ผ่าน การทะลุขึ้นมาได้เนี่ยมันหมายความว่ามีแรงซื้อเข้ามามากพอที่จะเอาชนะแรงขายเดิมได้ ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการทำลายสัญญาณลบจากแท่งเทียน Shooting Star ที่เห็นเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วถ้าดูindicator อื่น ๆ อย่าง RSI นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นมายืนเหนือระดับ หกสิบ ได้แล้ว ซึ่งปกติระดับนี้ก็จะสะท้อนถึงแรงซื้อที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ส่วน MACD ก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าแรงขายก่อนหน้านี้มันอ่อนกำลังลงแล้วค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่เส้นสัญญาณจะตัดขึ้น เป็นสัญญาณซื้อได้ในเร็ว ๆ นี้ค่ะ
อืม ดูดีเลยนะครับ ทางเทคนิค
ค่ะ ค่อนข้างสนับสนุนภาพรวมที่เป็นบวกมากขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าจะสรุปเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญนะคะสำหรับ Spot Gold ก่อนนะคะ แนวรับแรกเลยก็คือ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ดอลลาร์นี่แหละค่ะ ที่เพิ่งทะลุขึ้นมา ถ้าเกิดย่อลงมาแล้วรับไม่อยู่ แนวรับถัดไปก็มองแถวๆ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ
ครับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด กับ สามพันหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ ส่วนแนวต้านก็มองที่จุดสูงสุดล่าสุดที่ทำไว้เมื่อเช้าเลยค่ะ สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ถ้าผ่านไปได้อีกแนวต้านถัดไปก็อยู่แถวๆ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ
ครับผม
ส่วนจุด stop loss นะคะสำหรับคนที่อาจจะเข้าซื้อไปแล้ว หรือกำลังจะเข้าซื้อฝั่ง long เนี่ย อาจจะพิจารณาแถวๆ สามพันหกร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ เผื่อไว้หน่อย
แล้วทองคำแท่งบ้านเราล่ะครับ
ราคาขายออกน่าจะอยู่แถวแถวห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ประมาณนี้ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ ดังนั้นแนวรับแรกนะคะ ก็อาจจะมองแถวๆห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถ้าหลุดแนวรับถัดไปก็อยู่แถว ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ
ครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย กับ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย
ส่วนแนวต้านนะคะ ก็มองแถวแถวห้าหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ถัดไปที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ กับ ห้าหกสองห้าศูนย์ นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนจุด stop loss สำหรับฝั่งซื้อทองไทยก็อาจจะเผื่อลงมาหน่อย แถวแถวห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ พอสัญญาณทางเทคนิคมันค่อนข้างจะสอดคล้องกับข่าว SPDR แบบนี้ ผมว่าก็น่าจะทำให้เราวางกลยุทธ์ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ และจากข้อมูลทั้งหมดเลย ทั้งปัจจัยพื้นฐาน เทคนิค ข่าว SPDR ข่าวเฟดคืนนี้ กลยุทธ์การลงทุนที่ดูจะเหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้คืออะไรครับ
ค่ะ จากภาพรวมทั้งหมดนะคะ ดิฉันคิดว่ากลยุทธ์หลักตอนนี้เนี่ยน่าจะปรับมาเป็นย่อซื้อหรือ buy on dip ได้แล้วค่ะ คือสัญญาณจาก SPDR มันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เทคนิคก็เริ่มสนับสนุน
ครับ คือรอจังหวะย่อแล้วค่อยเข้าซื้อ
ใช่ค่ะสำหรับ Spot Gold นะคะ ถ้าระยะสั้นมากๆ เนี่ย อาจจะรอจังหวะเข้าซื้อตอนที่ราคามันย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ดอลลาร์อีกครั้ง หรือถ้าเป็นการลงทุนระยะกลางหน่อย อาจจะรอสะสมในโซนแนวรับที่กว้างขึ้น คือระหว่าง สามพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ สัญญาณจาก SPDR ถือว่าเป็นบวกมากๆ ก็สามารถถือต่อไปได้ หรือถ้าใครมีแผนทยอยสะสมอยู่แล้ว ก็ทำตามแผนเดิมได้เลยค่ะ
ครับผม แล้วทองไทยล่ะครับ เหมือนกันไหม
ทองไทยก็คล้ายๆกันค่ะ คือเน้นย่อซื้อเหมือนกัน ระยะสั้นก็อาจจะรอซื้อแถวๆแนวรับแรก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หรือถ้าระยะกลางก็รอสะสมในโซนแนวรับ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ค่ะ ส่วนระยะยาวก็ทยอยสะสมตามแผนการลงทุนของแต่ละท่านได้เลยค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะ คือคืนนี้เนี่ยจะมีความผันผวนสูงจากถ้อยแถลงของเฟดแน่นอน
ครับ อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเข้าลงทุนในระยะไหนก็ตามนะคะ การบริหารความเสี่ยง การจัดการหน้าตัก การตั้งจุด stop loss เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพื่อป้องกันความเสียหายหากว่าตลาดมันเกิดเคลื่อนไหวผิดไปจากที่เราคาดการไว้นะคะ
ชัดเจนครับ ต้องมีวินัยในการลงทุนเสมอ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นสรุปภาพรวมได้ว่า ตลาดทองคำตอนนี้เอ่อดูเหมือนจะกลับมาสู่โหมดกระทิง หรือเป็นบวกมากขึ้นชัดเจน โดยมีแรงหนุนสำคัญจากการเข้าซื้อของกองทุนใหญ่อย่าง SPDR และก็มีความคาดหวังต่อทิศทางดอกเบี้ยในอนาคต กลยุทธ์หลักๆ ที่แนะนำก็เลยเป็นการรอจังหวะย่อตัว เพื่อเข้าซื้อหรือ buy on dip นะครับ
ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือการติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผลการแถลงของเฟดคืนนี้เลยค่ะ และต้องมีวินัยในการจัดการความเสี่ยงอยู่เสมอค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ
สัญญาณซื้อที่มันแข็งแกร่งมาก ๆ จากผู้เล่นรายใหญ่อย่าง SPDR เนี่ย มันชัดเจนจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน เสียงจากธนาคารกลางอย่างเฟดเนี่ย ก็มีพลัง มีอิทธิพลที่จะขับเคลื่อนตลาดในระยะสั้นได้เสมอ คำถามสำคัญก็คือ ในช่วงเวลาแบบนี้ แรงซื้อจากสถาบันที่อาจจะมองยาวกว่า กับความผันผวนระยะสั้นจากถ้อยแถลงของเฟด สุดท้ายแล้วอะไรมันจะมีอิทธิพลเหนือกว่ากันในระยะต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์มาก ๆ เลยนะครับ
ยินดีค่ะ
แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ